JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับบูรณาการกันเลยนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ เล่มนี้ขึ้นมาได้เลยสำหรับหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีชมพู มีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เจอหรือยังคะค่ะถ้าเกิดว่าเจอแล้ว ให้เด็กนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ 41 นะคะ หน้าที่ 41 จะมีเลข 41 อาราบิกนะคะ อยู่ด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้เลยสำหรับเลข 41 นะคะ จะมี 4 นำ 1 เลข 4 จะอยู่ด้านหน้า เลข 1 จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเด็กๆค่อยๆเปิดทีละหนึ่งหน้านะคะเจอหรือยังคะค่ะถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่า ครอบครัวสื่อสารครอบครัวสื่อสารคืออะไรเด็กลองสังเกตดูสิคะว่าในภาพนี้มีรูปภาพอะไรบ้างคะจะเป็นรูปภาพครอบครัวใช่ไหมคะ จะมีคุณปู่คุณย่าใช่ไหมคะ มีคุณย่าไหมคะไม่มีคุณย่า มีคุณปู่ คุณแม่ คุณพ่อ มีพี่ชาย แล้วก็มีน้องสาวใช่ไหมคะ อยู่ที่บ้านนั่นเองทีนี้เด็กๆเคยใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรบ้างคะ เด็กรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีคืออะไรคะอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะก็คือเครื่องมือสื่อสารนั่นเองนะคะเครื่องมือสื่อสารอาจจะเป็นนี่เลย ตอนนี้คุณปู่กำลังนั่งทำอะไรอยู่คะเด็กๆนั่งทำกดรีโมทนั่นเองเพื่อที่จะเปลี่ยนช่องทีวีใช่ไหมคะ ซึ่งทีวีนะคะก็คือเทคโนโลยีนั่นเองนะคะทีนี้มาดูคุณพ่อกำลังนั่งทำอะไรคะคุณพ่อกำลังนั่งทำงานนั่นเอง โดยใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ก็เป็นเครื่องมือสื่อสารหรือว่าเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีคุณแม่นะคะกำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ ซึ่งโทรศัพท์นะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องมือสื่อสารนะคะ ที่สามารถใช้ติดต่อสื่อสารหากันได้นั่นเอง แล้วก็จะมีพี่ชายใช่ไหมคะ พี่ชายนะคะ เขากำลังนั่งทำอะไรอยู่คะเด็กๆเขานั่งเล่นแท็บเล็ตใช่ไหมคะ ซึ่งแท็บเล็ตนะคะก็เป็นเครื่องมือสื่อสารหรือว่าเป็นเทคโนโลยีเหมือนกันนะคะ ค่ะ มาดูน้องสาวเขากำลังนั่งทำอะไรคะ น้องสาวนะคะ เขากำลังนั่งอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ ซึ่งหนังสือนะคะก็เป็น เทคโนโลยีหรือว่าเป็นเครื่องมือสื่อสาร ซึ่งหนังสือเราอาจจะเรียกว่าเป็นเครื่องมือสื่อสาร เพราะว่า เวลาที่เราอาจอยากจะสื่อสารกันนะคะ สมัยก่อนนะคะ เราจะไม่มีโทรศัพท์นะคะ โดยที่เราจะสื่อสารกันนะคะ เราก็จะใช้จดหมายนะคะ ในการเขียนจดหมายนะคะ เป็นเครื่องมือสื่อสารไปหาซึ่งกันและกันได้นั่นเองนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้เรื่องอะไร เราก็สามารถหยิบหนังสือมาค้นหาหรือว่ามาอ่านหาข้อมูล สำหรับหนังสือนะคะ ก็เป็นเครื่องมือสื่อสารได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ค่ะ และสำหรับหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีคำนะคะ เป็นรอยปะที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ จะมีคำว่าหนังสือ มือถือ แท็บเล็ต โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะนะคะ คำที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย เขียนทุกคำเลยนะคะ คำที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครูเฟื่องจะไม่ได้เขียนให้เด็กๆเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถเขียนได้ด้วยตนเอง วิธีการเขียนเราจะต้องเริ่มเขียนจากคำที่1หรือว่าตัวที่1ที่อยู่ด้านหน้าทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ และสำหรับวิธีการเขียนพยัญชนะ เราก็จะมาเริ่มจากการม้วนหัววงกลมกันก่อนทุกครั้งเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเขียนให้ถูกวิธีด้วยนะคะ สำหรับหน้านี้ครูเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวครูเฟื่องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้ก็คือหน้าที่ 42 หน้าที่ 42 นะคะ จะมีเลข 42 อาราบิกนะคะ อยู่ด้านล่างฝั่งซ้ายมือกันเลย สำหรับเลข 42 นะคะ จะมี 4 นำ 2 เลข 4 จะอยู่ด้านหน้า เลข 2 จะอยู่ด้านหลังนะคะ เจอหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้เขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่าสิ่งใดใช้สื่อสารได้ มาดูพี่แมวเหมียวเขาให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นลูกศร ลูกศรแบบนี้เลยเด็กๆสังเกตดู ไปยังภาพอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้สำหรับหน้านี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์สื่อสารนะคะมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับรูปภาพที่1เลยจะเป็นรูปภาพคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นเองซึ่งเมื่อกี้ครูเฟื่องก็ได้อธิบายให้เด็กๆฟังเรียบร้อยแล้วว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเขาเป็นเครื่องมือสื่อสารไหมคะ เขาเป็นเครื่องมือสื่อสารนะคะเพราะว่าเครื่องมือสื่อสารก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ติดต่อสื่อสารกันได้นั่นเองนะคะหรือว่าเป็นเทคโนโลยีนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะมาโยงรูปภาพคอมพิวเตอร์นะคะจากจุดสีแดงตรงนี้ ให้เด็กๆนะคะโยงลากเข้ามาหาอุปกรณ์สื่อสารคำที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เลย เขาจะมีแหลมๆตรงนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมามาดูรูปภาพต่อมานะคะ สำหรับรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพโทรทัศน์หรือว่าทีวีนั่นเองนะคะ สำหรับโทรทัศน์หรือว่าทีวีนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาคือเทคโนโลยีไหมคะ เขาเป็นเทคโนโลยีเหมือนกันนะคะหรือว่าเป็น เครื่องมือสื่อสารนะคะซึ่งโทรทัศน์เขาจะเป็นเทคโนโลยีเครื่องมือสื่อสารได้ยังไงก็เพราะว่าเวลาที่เราอยากฟังข่าวดูข่าวนะคะเราก็สามารถดูได้จากโทรทัศน์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโทรทัศน์นะคะเขาเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารเราก็จะมาโยงนะคะรูปภาพโทรทัศน์เข้ามาหา คำว่าอุปกรณ์สื่อสารที่อยู่ตรงกลางตรงนี้กันเลยนะคะ ต่อมานะคะมาดู รูปภาพต่อมาสำหรับรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพหนังสือนั่นเองซึ่งเวลาที่เรานะคะ อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเราก็สามารถเปิดหนังสืออ่านได้เพราะฉะนั้นหนังสือนะคะก็เป็นเครื่องมือสื่อสารเหมือนกันนั่นเองเราก็จะมาโยง รูปภาพ สมุดนะคะหรือว่าหนังสือนะคะเข้ามาหาคำที่อยู่ตรงกลางตรงนี้กันเลย ต่อมารูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพแท็บเล็ตนะคะแท็บเล็ตเขาก็เปรียบเสมือนกับคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าแท็บเล็ตเขาจะมีขนาดเล็ก สามารถพกพาได้ง่ายกว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะถ้าเราอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเราก็สามารถ search หรือว่าค้นหานะคะในแท็บเล็ตก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแท็บเล็ตนะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารเหมือนกันนะคะเราก็จะมาโยงแท็บเล็ตนะคะเข้ามาหาคำว่าอุปกรณ์สื่อสารที่อยู่ตรงกลางตรงนี้กันเลย ต่อมามาดูรูปภาพต่อมาสำหรับรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพลำโพงนั่นเองนะคะลำโพงนะคะเขาใช่เทคโนโลยีในการสื่อสารนะคะลำโพงนะคะเขาจะไม่ใช่เทคโนโลยีนะคะที่ใช้ในการสื่อสารเพราะว่าเราไม่สามารถสื่อสารได้ทางลำโพงนะคะแต่ว่าลำโพงนะคะเขาอาจจะเป็นแค่เทคโนโลยีนะคะที่ใช้ขึ้นมาเพื่อที่เวลาที่เรานะคะต้องการเปิดเพลงหรือว่าต้องการนะคะประกาศใส่ไมค์นะคะใส่ไมโครโฟนให้ทุกคนได้ยินเสียงเราก็สามารถเสียบต่อสายจากโทรศัพท์หรือว่าต่อสายจากเครื่องเสียงนะคะมายังลำโพงแบบนี้ได้เลยแต่ว่าลำโพงเขาจะไม่สามารถให้ความรู้เราได้นะคะหรือว่าเขาจะไม่สามารถสื่อสารได้ทางลำโพงนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องโยงนะคะมาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพกล้องถ่ายรูปนะคะซึ่งกล้องถ่ายรูปมีไว้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆกล้องถ่ายรูปเขาจะมีไว้สำหรับถ่ายรูปภาพแล้วกล้องถ่ายรูปเด็กๆคิดว่าเขาใช่เทคโนโลยีในการสื่อสารไหมคะเขาจะไม่ใช่เทคโนโลยีในการสื่อสารนะคะเพราะว่ากล้องถ่ายรูปจะไม่สามารถให้ความรู้เราได้นะคะเขาจะมีไว้สำหรับถ่ายรูปของเราแล้วก็เก็บรูปของเราไว้ในเครื่องของเขาแค่นั้นนะคะทีนี้ต่อมามาดูรูปภาพสุดท้ายจะเป็นรูปภาพโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์นะคะเขาจะเป็นเทคโนโลยีในการสื่อสารไหมคะเด็กๆเขาเป็นเทคโนโลยีในการสื่อสารนะคะเพราะว่าเวลาที่เราอยากโทรหาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าโทรหาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเราก็สามารถสื่อสารได้ทางโทรศัพท์ใช่ไหมคะแค่กดเบอร์โทรแล้วก็สามารถโทรออกได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นโทรศัพท์นะคะเขาก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารเราก็จะมาโยงรูปภาพโทรศัพท์นะคะเข้ามาหาคำว่าอุปกรณ์สื่อสารนั่นเองนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของครูเฟื่องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวครูเฟื่องจะไปหน้าต่อไปแล้วนะคะต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะก็คือหน้าที่43นั่นเองหน้าที่43นะคะจะมีเลข43อาราบิกนะคะอยู่ด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้เลยนะคะสำหรับเลข43จะมี4นำ3เลข4จะอยู่ด้านหน้าเลข3จะอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะและสำหรับหน้านี้นะคะเขาก็จะมีหัวข้อเรื่องว่ารับรู้ได้อย่างไรนั่นเองมาดูพี่แมวเหมียวเขาให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับภาพประสาทสัมผัสที่แสดงการรับรู้ข้อมูลจากอุปกรณ์ทางซ้ายมือนะคะ ให้เด็กๆสามารถขีดได้มากกว่า1ภาพนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้กันก่อนนะคะ ข้อที่1รูปภาพที่1สำหรับรูปภาพนี้นะคะจะเป็นรูปภาพโทรศัพท์นั่นเองโทรศัพท์เราสามารถใช้ อวัยวะของเรานะคะหรือว่าประสาทสัมผัสของเรานะคะส่วนไหนคะที่ใช้ในการใช้โทรศัพท์คะจะมีตามีจมูกมีหูมีปากแล้วก็มีมือ เราสามารถใช้ประสาทสัมผัสส่วนไหนของเราคะที่จะสามารถแสดงการรับรู้ข้อมูลจากอุปกรณ์ทางด้านซ้ายมือได้คะ ตานะคะก็สามารถ ใช้สัมผัสได้เพราะว่าตาเราก็ต้องมีไว้ดูโทรศัพท์นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกนะคะทับรูปภาพตาแบบนี้กันเลย ขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพตาในแถวที่เป็นโทรศัพท์นะคะมาขีดข้างล่างได้ไหม ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าเราดูข้อที่1เด็กๆก็จะต้องดูอวัยวะนะคะในร่างกายของเราหรือว่าประสาทสัมผัสที่อยู่แถวด้านบนกันก่อนนะคะแถวด้านล่างอย่าเพิ่งไปดูนะคะ มาดูรูปภาพที่2จะเป็นรูปภาพจมูกเราสามารถใช้จมูกในการ ใช้สัมผัสโทรศัพท์ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะมาดูหูเราสามารถใช้หูนะคะในการสัมผัสที่แสดงการรับรู้ข้อมูลจากโทรศัพท์ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเวลาที่เราคุยโทรศัพท์เราก็จะต้องเอาโทรศัพท์มาใส่หูถ้าเกิดว่าไม่ใส่หูเราก็จะไม่ได้ยินนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพหูกันเลยนะคะ ต่อมามาดูรูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพปากนั่นเองปากนะคะ เด็กๆสามารถใช้สัมผัสหรือว่าแสดงการรับรู้ข้อมูลจากโทรศัพท์ได้ไหมคะ ได้นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคุยโทรศัพท์ใช้หูฟังนะคะฟังอย่างเดียวเราจะสื่อสารได้ไหมคะ สื่อสารไม่ได้เราก็ต้องใช้ปากพูดด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพปากกันเลย ต่อมารูปภาพมือนะคะมือเด็กๆสามารถใช้สัมผัสหรือว่ารับรู้ข้อมูลจากโทรศัพท์ได้ไหมคะ ได้นั่นเองถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้มือในการจับโทรศัพท์หรือว่ากดเบอร์เราจะสามารถโทรสื่อสารได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพมือกันเลยนะคะ ต่อมามาดูข้อที่2สำหรับข้อที่2นะคะจะเป็นรูปภาพทีวีหรือว่าโทรทัศน์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเรานะคะจะใช้ทีวีเราจะต้องใช้อะไรดูคะ จะต้องใช้ตาดู ถ้าเกิดว่าไม่มีตาดูเราจะสามารถดูภาพที่อยู่บนจอได้ไหมคะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทีวีเราจะใช้ตาดูเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพตากันเลย ต่อมาจมูกเด็กๆสามารถใช้จมูกในการสัมผัสทีวีได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อมารูปภาพหู เราสามารถใช้หูในการสัมผัสหรือว่ารับรู้ข้อมูลได้ไหมคะ ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหู เราก็จะฟังเสียงโทรทัศน์ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพหูกันเลย ต่อมานะคะจะเป็นรูปภาพปากนะคะ เราสามารถใช้ปากในการสัมผัสหรือว่ารับรู้ข้อมูลจากโทรทัศน์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโทรทัศน์เราจะมีไว้สำหรับดูแล้วก็ใช้หูฟังอย่างเดียวนะคะ เราจะไม่สามารถใช้ปากสื่อสารได้เหมือนโทรศัพท์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพปากนะคะ ต่อมารูปภาพสุดท้ายจะเป็นรูปภาพมือค่ะเด็กๆคิดว่ามือเราสามารถใช้สัมผัสหรือว่ารับรู้ข้อมูลจากทีวีได้ไหมคะ ได้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าไม่มีมือเราจะสามารถเปิดทีวีได้ไหมคะ เราก็จะต้องใช้มือนะคะในการกดสวิตช์นะคะเปิดทีวี เพราะฉะนั้น มือนะคะเราจะใช้สัมผัสทีวี เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อที่3กันต่อเลยสำหรับข้อที่3นะคะจะเป็นรูปภาพอะไรคะ จะเป็นรูปภาพลำโพงนั่นเองนะคะ ลำโพงนะคะ เหมือนที่เฟื่องเคยอธิบายเลยว่า เวลาที่เราอยากจะเปิดเพลงดังๆ หรือว่าอยากจะต่อเสียงไมโครโฟนนะคะ เราก็สามารถมาเสียบกับลำโพงเพื่อที่จะให้เขาเสียงดังได้เลยนั่นเองนะคะ ทีนี้ลำโพงเราสามารถใช้อะไรในการสัมผัสเขาได้คะ ตานะคะ ก็สามารถใช้สัมผัสได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูนะคะ เราจะสามารถมองเห็นสวิตช์หรือว่ากดสวิตช์เพื่อเปิดลำโพงได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตาก็จะมีไว้สัมผัสหรือว่าในการรับรู้อุปกรณ์ลำโพงนั่นเองนะคะ มีตาไว้ดูสวิตช์นะคะ เวลาที่เราจะกดเปิดลำโพงนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพตากันเลย ต่อมาจมูกมีไว้สำหรับสัมผัสหรือว่าดมกลิ่น ลำโพงได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้นะคะ จมูกเราจะมีไว้สัมผัสหรือว่ามีไว้มาดมกลิ่น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดมกลิ่นเด็กๆเราจะสามารถสื่อสารได้ไหมคะเราจะไม่สามารถรับรู้ข้อมูลหรือว่าสื่อสารอะไรจากลำโพงได้เลย เพราะฉะนั้นจมูกไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะ รูปภาพต่อมาจะเป็นรูปภาพหู หูนะคะ เราจะใช้สัมผัสหรือว่ารับรู้ข้อมูลจากลำโพงได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะเปิดลำโพงดังๆ เราก็จะต้องใช้หูฟังนั่นเอง เพราะฉะนั้นหูนะคะ เขาจะใช้รับรู้ข้อมูลจากลำโพง เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพหูกันเลย ต่อมาจะเป็นรูปภาพปาก ปากนะคะ มีไว้สัมผัสหรือว่ารับรู้ข้อมูลจากลำโพงได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพปากนะคะ เราจะสื่อสารหรือว่าคุยกับลำโพงไม่ได้นะคะ ภาพสุดท้ายจะเป็นรูปภาพมือ มือนะคะ เราใช้สัมผัสหรือว่ารับรู้ข้อมูลจากลำโพงได้ไหมคะ ได้นั่นเอง เพราะว่าเราจะใช้มือในการเปิดสวิตช์นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเปิดลำโพงให้เขาเสียงดังนะคะ เราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพมือกันเลย แบบนี้เลย ต่อมามาดูข้อที่ 4 กันเลยนะคะสำหรับข้อสุดท้ายของเรานะคะ ข้อที่ 4 จะเป็นรูปภาพคอมพิวเตอร์นั่นเอง คอมพิวเตอร์นะคะ เราจะใช้อะไรบ้างคะในการสัมผัสแล้วก็รับรู้ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์คะ จะเป็นตานั่นเองนะคะ ตาก็จะต้องมีไว้ดูจอคอมพิวเตอร์นะคะ ขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพตาค่ะ จมูกมีไว้สัมผัสคอมพิวเตอร์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ หูมีไว้สัมผัสหรือว่ารับข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ได้ไหมคะ ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ ใช้สื่อสารหรือว่าอาจจะเปิดเพลงนะคะในคอมพิวเตอร์หรือว่าอาจจะ เด็กๆอาจจะเคยเล่นเกมนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเรียนคอมพิวเตอร์บางทีคุณครูก็ให้เด็กๆเล่นเกมบ้างใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเกมการศึกษาในคอมพิวเตอร์ เราก็จะต้องใช้หูฟังเวลาที่เขาอธิบายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพหูกันเลย ต่อมาปากเด็กๆสามารถใช้ปากคุยกันกับคอมพิวเตอร์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ปากนะคะเขาจะมีไว้สำหรับพูดคุย แต่ว่าคอมพิวเตอร์เขาไม่สามารถพูดคุยกับเราได้เหมือนโทรศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะ สุดท้ายเลยมือเราใช้สัมผัส คอมพิวเตอร์ได้ไหมคะเด็กๆได้นั่นเอง เพราะว่าบางทีเวลาที่เด็กๆนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์เราก็จะต้องใช้เมาส์ใช่ไหมคะ ในการจับเมาส์สัมผัสคอมพิวเตอร์หรือว่ากดสวิตช์เปิดคอมพิวเตอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขีดเครื่องหมายถูกทับรูปภาพมือกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้สำหรับหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนยังไม่เสร็จก็สามารถดูของห้องเป็นตัวอย่างได้เลย และถ้าเด็กๆคนไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพการบ้านส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเฟื่องจะให้เวลาเด็กๆได้ทำให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ